สวัสดีค่ะผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พยากรณ์จักรวาลประจำสัปดาห์นี้หมอแพรพรายจะขอพาทุกท่านเดินทางผ่านคลื่นพลังของดวงดาวเพื่อเปิดเผยสารลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลโดยเฉพาะสำหรับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมราศีแห่งธาตุน้ำผู้มีจิตใจอ่อนไหวอ่อนโยนและรักครอบครัวเป็นชีวิตจิตใจในสัปดาห์นี้พลังหลักที่โอบล้อมคุณคือการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความเติบโตซึ่งจะส่งผลต่อทุกด้านของชีวิตคุณอย่างมีนัยสำคัญ เริ่มจากเรื่องการงานชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้จะพบกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดบางคนอาจได้รับมอบหมายงานใหม่หรือมีโปรเจกต์สำคัญที่ต้องรับผิดชอบแม้ในช่วงแรกอาจรู้สึกกดดันหรือไม่มั่นใจแต่ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเพราะจักรวาลกำลังส่งแรงสนับสนุนให้คุณแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่หากคุณกล้าเปิดรับและปรับตัวการงานจะก้าวหน้าและได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ในด้านการเงินช่วงนี้อาจมีรายจ่ายเข้ามาหลายทางโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวหรือบ้านเรือนแนะนำให้วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบอย่าเพิ่งรีบลงทุนหรือเสี่ยงโชคในช่วงนี้หากมีหนี้สินหรือภาระเก่าๆควรรีบจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพราะพลังงานของสัปดาห์นี้เน้นย้ำเรื่องการบริหารจัดการอย่างมีสติเพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความรักของชาวกรกฎในสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความอ่อนไหวและต้องการการดูแลเอาใจใส่คนโสดอาจได้พบกับคนที่มีความเข้าใจและพร้อมจะดูแลหัวใจคุณอย่างจริงจังส่วนคนมีคู่แล้วอาจต้องพูดคุยเปิดใจเกี่ยวกับความรู้สึกหรือปัญหาที่ค้างคาในใจเพื่อให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้นจักรวาลส่งพลังสนับสนุนให้คุณกล้าแสดงความรู้สึกและแบ่งปันความอบอุ่นกับคนที่คุณรัก พลังงานจากจักรวาลในสัปดาห์นี้คือแสงแห่งการเปลี่ยนแปลงขอให้คุณกล้าก้าวออกจากความกลัวเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองคำเตือนจากจักรวาลสำหรับชาวกรกฎในสัปดาห์นี้คืออย่าปล่อยให้อดีตฉุดรั้งคุณไว้จงเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่มั่นคงจำไว้นะคะว่าพลังของดวงดาวไม่ได้ชี้ชะตาแต่เป็นแสงนำทางให้เราเลือกเดินแล้วเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ